ในยุคที่วิดีโอหนึ่งคลิปมีคนดูโฆษณามากกว่าโฆษณาแบบภาพเป็น 10 เท่า คุณจะทำอย่างไรครับ คุณมีปัญหาเหล่านี้ไหม ถ่ายวิดีโอไม่เป็น ถ่ายแล้วตัดต่อไม่ได้ ไม่อยากพูดหน้ากล้อง คิด Content ไม่ออก สิ่งเหล่านี้เราช่วยท่านได้ครับ สวัสดีครับ ผมนันยศสุริยะเสนีนะครับ CEO บริษัท KTndevelop นะครับ บริษัทผมรับออกแบบดูแลโปรโมทนะครับ ช่วยท่านทำสื่อออนไลน์ทำโฆษณาทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google และ Line OA KTndevelop นะครับเราคือบริษัทที่ช่วยในการทำโฆษณาทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Google YouTube สิ่งเหล่านี้เราช่วยท่านในการตัด เรามีทีมงานในการช่วยตัดวิดีโอ วันนี้ผมจะบอก 3 เทคนิคนะครับช่วยในการตัดต่อวิดีโอง่ายนะครับหนึ่งเลยนะครับ ก่อนทำทุกอย่างคุณต้องคิด Concept ครับ คิดเนื้อเรื่องว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรภายใน 1 นาทีครึ่งทำยังไงให้คนสนใจภายใน 15 วินาทีแรก 2 นะครับ ถ่ายครับ การถ่ายขอเพียงแค่ 1 เรื่องครับ กล้องดีๆสักอันหนึ่งมือถือดีสักอันหนึ่งกับแสง ท่านต้องรู้ทางของแสงครับ คิดไม่ออกหน้าต่างอยู่ไหน หันหน้าหาหน้าต่างให้แสงเข้ามา 3 ครับ การตัดต่อ ท่านต้องรู้จักการตัดต่อและกระชับ มีโปรแกรมตัดต่อมากมายในอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่านลองไปดู และตัดต่อให้สั้นให้กระชับ และสุดท้ายอย่าลืมบอกด้วยว่าท่านทำวิดีโอนี้เพื่ออะไร สุดท้ายนี้ถ้าท่านกำลังหาบริษัทที่ช่วยในการคิด Content บนวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอ รวมไปถึงบางทีหาคนพูดให้ด้วย โปรดติดต่อบริษัท KTndevelop นะครับ KTN ครับ We Go Together ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจของคุณ ขอบคุณครับ